เนี่ย
ไม่ต้องเงี้ยวไม่ต้องเงี้ยว
เฮ็ดจังไหนฉัน
ถ้าไปเงี้ยวอยู่บ้านงานไก่หอดหลักบ้านแพงตอนนี้หอดท่าพระแล้ว
ไปฮอดเอาจี
ไก่หอดแล้วแล้วแป๊บเดียว
ป้าสันป้า
มา
โอ้ยเนาะ
เอาหอดใส่เราดิ แอดดี้
ฮอดบ้าน โอ้ยยังกี่บาท
เอาเป็นเสียงอย่าง
โอ้จะสิเบิ่งทางไหนล่ะบาดนี่ ทางพี่กะรถทางพี่กะ
ชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อย
ชิดซ้าย
ชิดซ้าย
ขวาตัวนั้น ชิดขวาหน่อยชิดขวาหน่อย
เอาขวาขวา
ถอยหลังขึ้นไป
ถอยหลังขึ้น
เดินหน้ามาจากน้อยบ้านเนี่ย
โอ้ยหาต่ำมึงสิบอกเขากูจอดแล้วสิกูไปใส่แล้วเนี่ย
เอาจอดสวัสดีครับท่านโคโสกปรก
โคศกเซอร์ก็ได้ครับ
คือว่าเดี๋ยวนี้นี่ผมได้รับแจ้งนะครับผมจากสายข่าวทางบ้านแพงอีละ
แจ้งมาจังใดน้องครับ
แจ้งว่าเดี๋ยวนี้นี่มีรถต้องสงสัย
ต้องสงสัย
ถูกต้องเป็นรถทัวร์
รถทัวร์
คาดว่าจะมีผู้ที่เฮ็ดบัญชีมา
มีบัญชีมาอีก
ถูกต้อง
มันเป็นสิ่งที่
ผิดกฎหมายซุมื้อนี่
ผิดกฎหมาย
แม่นแล้ว เอ๊ะแต่ว่าผมสงสัยคันนี้นะนี่ท่านโค
เปิดมันจบโคศก
ฮะ
โคเสือกงัวตัว
เอาโคศกตี นั่นละเดี๋ยวเจ้าเปลี่ยนแบกหลังซอยข่อยเด้อ
โอ้แบกหลังบ่
เอาฝากเนี่ย
เขาจอดที่ทางละแอดดี้
อันโซเฟอร์ไปต่อตู้ข่อยหังเฝ้า
ฝากเจ้าหน้าที่เบิ้งบ้านเมือง
ไม่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว
ไม่
ไม่
เป็นหยังอีก
อันโซเฟอร์จีเนี่ย
อันโซเฟอร์ผู้ขับเนี่ยละ
โซเฟอร์จังได้มาคือกะลีแถวพัทยาแท้
มาหาตีนุ่นตีนี่เถอะนะ อันเสียจอดเห็นหยังก่อนสารวัตร
ตรงไหนพ่อแม่นสารวัตร
ไอ้หยัง
จ่าตัว
จ่าตี
ปีหน้าเลื่อนเป็นกุฏิ
เจ้าหน้าที่เดี๋ยวฝากดูแลนะครับเด้อ
เอาเดี๋ยวเข้าไปแล้วบ่
ฝากดูแลนะ
โอ้ได้ครับพ่อยากเดี๋ยวผมจะตรวจคนเองวันถอดรถคันนี้เอาเดินหน้ามาอีกจังหน่อย
เดินหน้าไป
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เรียนแม่มาเบิดละทั้งพระเอกทั้งตลกละปีเนี่ย
พอไป
จอดบาทเนี่ย ลงมาจากบาทดู ให้ตรวจค้นกันน่ะ โอป้า
โอ้ผมว่านายตำรวจแถวนี้แต่ละบ้าน
อันให้ลงมาหยังก็ว่า
เดี๋ยวนี้นี่คือว่าข่อยได้รับสายข่าวมา
สายข่าวว่าจังไหน
ตรวจค้นบัญชีมา
บัญชีมา เอาบัญชีมาจังได๋มันข่อยไปกระเทยแม่เนาะ
เอา แม่มึงบาดนี่
รถแยกกระเทยคักๆได้นี่แม่
รุ่นมันก็เห็นอมแต่ว่าขั้นว่าเจ้าเป็นโซเฟอร์นี่ใบขับขี่เจ้าอยู่ใส่
ภาษาใบขับขี่
ใส่เอามาเบิ่งด้วยโซ่พี่น้องป้องไปเบิ่งทุกคนด้วยดิ
8 ใบผู้ดาวนี่
โอ้
ใบขับขี่นี่8 ใบผู้ดาว
โอ้อีผ้าขี้กระมองมึงไอ้อีสมบ่ได้ตัว <laughs> โอ้ยมันก็แม่นแล้วไทยเอกสารมาไว้ไหม
เอาไทยมาไว้ซื่อๆนี่แม่ว่า8 ใบถามหาใบขับขี่เนาะ
บ้านเมียงเขามีใบเดียวเท่านั้นละเจ้านี่เว้าจาวกวนเลอะเทอะ ตรวจเยี่ยวจากบาทกันน่ะ
เอาตัวเงี้ยวจังไหน
ตรวจเงี้ยวคือว่าไป
อันจอดเงี้ยวอยู่ทางเขาโกสุมบางหันจังไหนมันสิเงี้ยวออกค่ะนี่
เอา
มาบังคับคนขี่คนเงี้ยวแต่ตำรวจเมมันจังไหนบัดนี้
อ้าวฉันใช่ว่าตรวจเงี้ยวติเงี้ยวบ่ออกขี่บ่ออกก็ต้องเงี้ยวต้องขี่คือเก่า
เอากูบ่คืนยากแต่เนาะบังคับกูขี่ป้าดพี่น้องมาหลายแสนบ่ขี่กูขี่กูเงี้ยวมาอยากอายแต่บ่ให้ชุดกูละสตรีกูจักหน่อยติ
จังใดก็ต้องตรวจคันว่าตรวจเมื่อนี้ถือข้อหาแท้ๆ ไปขี่เอาไปขี่มาตรวจ
โอ้ยคืนยากแต่เนาะ
จังสี่แหละครับพี่น้อง
คุณตำรวจขา
นะครับผม ไม่อย่างเยก
มุสันเฝ้าได้ค่ะด้วยนี่
เอาเฝ้าไปใส่ตัวเนี้ย
เอาที่เปิดวงเพชรแล้วเพื่อนแล้วมุสันจะไปเต้นด้วยนี่เฝ้าได้ค่ะคุณตำรวจขา
เพชรลำเพลิน
จ้า
ทีมเด่นทีเดียวเนี่ย
ทีมแดนนี่มุคอยสิ
ทีมแดน
ค่ะ
เอาที่พากันไปเต้นเพชรลำเพลิน
แม่นจ้า
โอ้ย
เฝ้าเฝ้าเฝ้าเนี่ย
โอ้ไม่ยังล่ะ ฮะ โอ้
อัน ว่าสิเงี้ยวมันพันขี่ออกน้ำค่ะ
ขี่
จ้า
โอ้ย หยิบมาเบิ่งกันนะ
เอาหยิบจากไหนขึ้นสิขี่เดียดแท้หาแนวหยิบก่อนโอ้ย
มันแม่นอยู่บ่ว่าแม่นมันตัวเจ้าหน้าที่ติ
ว้ายเป็นหยังล่ะบ้านี่
แม่งเหลียงเออเฮ้อ โอ้แสดงว่าอีนี่กินแกงบักอึไม่ใช่แตวเด้นี่ บ่เว้นนี่กูเห็นแล้วแกงอยู่ แม่นยี่หลีติเดี๋ยวนี้เบิ่งดู
โอ้ย
โอ้ย
กูเล่นขี่อยู่โดนบ่ได้นี่
เอาหนีเอาหนีเอายัดขึ้นหมองเก่านั่นน่ะ
เอาจังสิล่ะสารวัตร
จังจ่า
ข่อยเห็นมันเหลียงอุ้ยหุยคือเขากี
เออ
เส้ถุงแล้วข่อยสิให้ฝากเจ้าเมียบ้านให้ลูกให้เมียเจ้ากินเด้อ
โอ้ยขอบคุณครับสำหรับของฝาก
เออเอา
โอ้จะเป็นเหรียญเรือเธอเนาะอีปอบมึงเอ้ย
โซเฟอร์โซเฟอร์
มาจังไหน
เพื่อนเอิญไปเอาพวกมาไล่จนหรือพวกมาไล่มาบ่นั่นน่ะ
ได้ล่ะ
พูดละ
ขอบคุณมาไล่นำใจจากแม่เอลาเด้อ
คุณตำรวจฟ้าวๆจากมุสันฟ้าว
เอาอย่าพาวช่วงนี้กำลังเป็นช่วงเก็บโกย
ขอบคุณแม่ พี่ลูกทองค่ะแต่แม่แดงค่ะแม่แอนอยู่
มุสันสิประทัดงานแล้วน่ะ
อีที่สองนี่มาแต่ใสนี่
เนี่ย ไปสอคัก
ไม่หยังกว่า
มาจากเมียงเลยเจ้าโอ้ย มาจากเมียงเลยเจ้า เมียงเลย
ห่วย ว่าแม่นเป็นคนดอยว่าแม่นตีคอเงาๆจังเสีย ฮะ
แม่นกะเจ้า ที่เจ้ามาจากเหนือ
เป็นคนเหนือ ห่วยออกมาพี่ขั้นว่าเป็นคนเหนือนี่สู้มือนี่เลี้ยงงานต่างดาวแห่งไหล เอาจังสิ ขั้นว่าเป็นคนเหนือนี่ร้องเพลงทั้งภาคเหนือให้ฟังจากบาทเนี่ยเอา
ด้อยเจ้า โคยปะโปนี่เสียใจได้กาโอ้ยโคยมามานี่เสียใจได้กอ
โอ้ยอีปอบไปจะเป็นมึงเรียนมาบ่คือบัตรซ้อมเนาะเข้าไปเดี๋ยวตั้งข้อหาในหนึ่งกระทงทำให้เจ้าหน้าที่ซึมไปและเกิดอารมณ์ทางเพศ
สารวัตรคะ แต่คันมันมีอารมณ์แล้วกะให้มันแล้วกับข่อยซะไปหยังมาข้างรถนี่มะ
โอ้ย
ว้า
แน่
อีผีบ่อยากมันเลยเนาะ
อีโซเฟอร์ดิบ่คอยหางฟ้าวอยู่นี่ฟ้าวเด้อค่ะตำรวจฟ้าวคักเลย
โอ้ย อีที่สามนี่คือยินข่าวว่าป่วยคักแท้
เอากูก็ว่าจังซั่นล่ะ คือมาน้ำเขาได้บุปีนี้
มามาดิมันก็ส่งสื่อส่งบานแต่โอ้ยเนาะบ่เป็นตาตัวดอกกูย่านตีโลกหนี้
แน่ โอ้ยสวัสดีค่ะคุณตำรวจ
เออสวัสดีอีนาไร
จ้า
ลงมาให้ตรวจจากบาทกันนะคือว่า
ลงไปให้ตรวจ
ที่พากันไปใส่ก่อ
ค่ะ
เนี่ย
ว้า
เป็นอย่างอ่ะ
ปึกแป้นเป็นแก่นสารนี่หลีลงทางลงผุนแหม่
อ๋อใครลงหน้าต่าง
ลงทั้งประตูอีปอบมึง
ไม่จากไผล่ะฮึ เอาแม่นเดี๋ยวจะเฝ้าเด้อ แม่นบ่ล่ะเอาเงินจากบาทก่อน
โอ้ยเนาะ อันมาย่ำจังสี่กับบ่ได้เนาะมาไล่หาแดกมันนี่
ขอบคุณครับ
ย่ามพันเปิดวงกินแต่มาแห่งติ
จังหวานแล้ว
อย่าเฝ้าเด้อ ห้ามกระชับเด้อเบอร์เดี๋ยวเอาเงินก่อน
อ่ะมันได้เรียนอยู่บ้านเจ้าของบ่ต้องเฝ้าเพราะยังบ้านเลย
ถูกต้อง
ยังอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแม่แอนนะครับผมโอ้ยขอบคุณพี่ลูกทองแม่ยังละโอ้ยสาย
ไอ้ฟ้า โอ้ยเพิ่นมากินมาท่าน้ำตำรวจ
คุณตำรวจเร็วๆนะสันฟาว
ไฟกระได นั่นละมานี่
เออ
ไม่ตรวจจากบาทก็ดู
จะเป็นยากแค่มันแค้น
โอ้ยอีหน่าไรเอ้ย
นี่จ้า
สวัสดีครับ
ค่ะ
แม่ยังนี่อยู่ในสอบนี่
กับอุปกรณ์แต่งหน้าอุปกรณ์สุสานนี่แหละค่ะตำรวจค่ะ
นี่ละเป็นวัตถุต้องสงสัยเพราะฉะนั้นแล้วต้องตรวจค้น
เอา ที่สงสัยเอียง
สงสัยเอาฝากเนี่ย
โอ้ยอย่าตรวจสันนะคะตำรวจอย่าตรวจสันพอ
เอาเป็นอย่างที่สวดบ่ได้
สันฟ้าว
เป้าก็ต้องตรวจ
นี่นะที่เบื้องในที่แดนเซอร์ฉันน่ะมาบอกหลายคนสี่หาคนหมดละ
เฮ้ยเนาะแต่ตายประวันกับว่าเป็นแต่ขี้เดียดปานนี้เด้พี่น้อง
เอาป้าตรวจฟ้าวแล้วมันแล้วจะกลัว
เอาฝากเนี่ย โอ้
โอ้ยหามเอ้ย
ใส่ล่ะ
นี่ละเร็วๆเด้อสันฟ้าว
ไม่ยังนี่ แม่มบาทนี่ ปวดสั้นไร เอาหนี
เอาเนี่ย คนคักๆคนคักๆ
มันหาเถอะมันมีวัตถุต้องสงสัยนี่ละ
คุณตำรวจเร็วๆนะสันฟ้าว
เป้าไปยังเรียนอยู่บ้านเจ้าของ
โอ้ยเนาะเอา
แม่มบาท
ตายแล้วลืมมิลี
เอา
ไม่ยังละสู
เบื้องทั้งนี้มันคือเปลี่ยนแปลกๆ
ตำรวจ สันลืม
ลืมหยัง
ทุกอย่างอนามัยตอนนั้นฉันใส่มือบ้านมือก่อนนี่
ปาดถุงยางอนามัย
จ้า
แม่มันออกกับคนหรือมันออกกับควายแต่มันใหญ่แท้
คุณตำรวจหูบ่
ป้า
ฉันทั้งรับงานแดนเซอร์ฉันทั้งรับงานเอ็นลูกมือบ้านเนี่ยฉันไปรับอยู่ต่างประเทศ
โอ้
ได้ผัวบักหลายคนเป็นสิบเป็นเศร้า
ปาดสี่ทีละคน
บ่แล้วสิบยี่สิบพุ่นแล้ว
เฮ็ดจังไหนอ่ะ
นี่แล้วเจ้าเห็นทุ่งยางมันนี่มันใหญ่ยังสิ
จุ่มเส้นเนี่ย
จุ่มเส้นนี่ได้20 คนยัดหรอกยัดเข้าไปได้หนักไปเลยก็เบ๊กออกจะสิจะเป็นมีแห้งขายตำรวจขา
โอ้ยไอ้บัตรเอาไว้
ฮะ
บัตรนี่สั้นไหลเอามาอย่างนี่สั้นไหลเนี่ย
เอา คันสั้นไล่นะ มันเอามาเป็นสารล้อลื่นตัวตำรวจ
เนี่ย
จ้า
ซูมือนี่เขามีวัสลินมีแนวท้ารอลื่นแล้วเอามาอย่างสั้นไหล
เอามันใส่ยับจะเป็นเมื่อนั้นฉันไปเกิดกับผู้ชายอยู่ในวัดฉันก็เลยหยิบเด็กขวดสไลด์มาเรียนตำรวจขาเมื่อนั้นฉันใส่น้ำลายมันเปิดคันได้ใส่สไลด์แล้ว มอนคุณตำรวจขา
ขันถุงยางหน่วยซ้ำนี่นี่มึงใส่สไลด์จากขวดนี่
<laughs> เปิดขวดนี่แหละฉันบีบใส่ ไปป่ายมันหน่อยเห็นที่จังเยี่ยมกินข้าวขนมปังนี่แม่ตำรวจ
โอ้ยเอานี้
ฉันฟ้าวเร็วๆตำรวจขา
เอ้ย เนาะโอ้ยอีลาหมกใหญ่เอ้ย ทางลงมามีมึงไปลงทางหลังรถบัสบ้านไหนลงทางหลัง
กูว่าเกิดพ่อแต่สิบค่อยเศร้าค่อยกับสิป้อมใช้ถุงเดียววะนี่แม่
เฮ้ย
ยังคะ
มันคนอยู่ตีนี่
เอาคนตัวผีแม่มึงสิมาจังซี่
มือน่ะผาเกียนตัวเกียนเนี่ยไหลซาซา
เออฮอน
ลงมานี่จากบาทดู
เอาฝาก
เนี่ยโอ้ยเนาะ
โอ้ ไม่ยังจะนี่คุณตำรวจตู้ฉันหังเฝ้าอยู่ตอนเนี่ย
โอ้ยคือว่าเดี๋ยวนี้มีผู้ต้องสงสัย
สงสัยอีหยังอีก
ว่าสิมีเฮินว่าบัญชีมาเดินทางมาทางสายนี่สนิก็เลยเห็นรถบัสคันนี้ก็เลยบอกจอดจากเขาสนิตรวจค้นซะก่อน
โอ้ยบ่มีดอกบัญชีมามีแต่บัญชีคุ้ยเท่านั้นล่ะ
โอ้ มันรอหน้าเจ้าหน้าที่เด้นี่ซึ่งหน้าความผิดซึ่งหน้าเด้นี่
เอาได้จังไหนคุ้ยอีหลี
ห่วย
บอกเอาไป
มันควายเป็นตนเป็นตัวบ่ได้เจ้าหน้าที่เด้นี่ว่าแม่นหมูเด้นี่
เอาบัญชีคุ้ยอีหลีฉันบ่ได้เปิดบัญชีมา
บัญชีควายจากไหนลองเจ้าไปเอาหลักฐานไม่ค่อยเบิ่งกันดู
โอ้ยช่างบ่เสียคุณเนาะตำรวจนี่เนาะ
นี่แหละพี่น้องนะครับผมให้พี่น้องระวังไว้เด้อนะครับผมบัญชีมานะครับผมซูมือนี่
มาล่ะมา
ตำรวจคะ
ไม่ยัง
เร็วๆในมูสันฟาว
โอ้ยอีนี่กับมิแต่เฝ้าไปใส่
นี่บัญชีคุ้ยอีหลีบ่มีมาผสมพ่อน้อยเลยเนี่ย
แม่มึงบาดนี่ เป็นตัวได้บาดนี่ ย่อห่วยมันสนป่ะล่ะ
ไอ้บ่เนี่ยนี่นั่นนั่นซะแล้วมันเอาใจยากถ้าได้คุ้ยตัวนี้
ห่วย ย่อไปได้ป่ะนี่
ไปได้อยู่แต่ว่าจะจับหำมันเท่านั้นละ
บ่
เออ
เอาควายจังไหนจังว่ามีเขาวะเนี่ย
เอาคุ้ยตู้
มึงเอ้ยควายตู้พะนะเออควายเจ้านี่ลักษณะดีเนาะ เออควายพันธุ์ไหนก็ว่านี่
อันคุ้ยพันปาก
ห่วย เอาควายพันปากจังได้มีแต่หมาเท่านี้พันปาก
เอาคุ้ยกับพันปากมันที่ผิดหีหมอยผู้ใดเราเนี่ย
โอ้ยแม่นอยู่ดอกเสียดอกค้างมันยดหยดโอ้เนี่ย
เนี่ย
ย่อย่อย่อ
โอ้ยเนาะ โอ้ควายพันปาก
จ้า
มาจากประเทศใดเนี่ยควายเนี่ย
คุ้ยมาตั้งแต่ประเทศ เขมรค่ะ
ห่วยมาจากประเทศเขมร
จ้า
ควายซื้อหยังอ่ะ
คุ้ยซื้อว่าบักฮุนเซน
โอ้หุ่นเซียนโอ้ยบักควายเอ้ย
ก็มาด่าคุ้ยข่อยบาทเนี่ย
ควายบ่เสียดอกว่าซื้อหุ่นเซียนนี่
เอาซื้อฮุนเซนอีหลีบ่เสียว่ามันเป็นบ่เสียว่ามันเป็นคุ้ยเขมรติ
มีแนวพี่ บ่พิสูจน์
เชื่อไม่มีน้ำใจ
เอ้ย
ว่าละตัว
มาขุดๆคือจังมันออกข้าวแท้ เออ
คุณตำรวจเร็วๆนะคะมูสันฟาว
หน่วยตาเนี่ยคือเหลี่ยมมากมาก
เอาคุ้ยตาเพชร
เอาขมิ้นแต่แมวตาเพชร
เอาอันนี้ก็คุ้ยตาเพชรมันที่เป็นหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยขายข่อยซะข่อยมากแล้วล่ะ ขายได้ปะ
ขายอยู่
ตี
เอารถ
มาดคาราคามา
50,000
โอ้ยเนาะลดได้ปะ
รถบ่ได้ดอกได้แต่ถ้วยรถฉันส่งงวดอยู่
โอ้ยผ้ากีมันเอ้ย อีสมองปึกแป้นปีกปึกแบบจมเมื่อคืนอีหลีอีนี่มันว่าแม่นรถจังสาร
เอารถจังไดสัตว์
รถแบบต่อราคามาดคามามึงสิเอาเท่าใด
โอ้อันคุ้ยตัวนี้ฉันรถว่าได้ดอกค่ะ
เออนั่นล่ะห้องมาเลยห้องมาเลย
ยาว
ใจเบิด
เอาจะได้จังห้องจังสาร
เอาเจ้าบอกคอยห้องว่าแม่นหรือ
โอ้ยหน้าตาพอดีแล้วทำตัวน่าเกลียดอีกต่างหาก พอได้ห้องสั้นมาถึงห้องราคาสิเอาจากบาท
50,000 50,000หลุดว่าได้ดอกค่ะคุ้ยฉันไม่เป็นคุ้ยตาเพชร
โอ้แต่ว่ามาแต่เขมรมาจี
มาตั้งแต่เขมรเจ้าจิ้มตามันไปขายนี่ขางละล้านผลนี่นี่
เนี่ย
ตา
ห่วยข้าสั้นข่อยเอาแต่หน่วยตาซะ
เอาตะนวยตาบ้าติดตัวมันข่อยเสียไปใส่บาทนี่
เนี่ยข้าสั้นแล้ว
เอาไปเมดโตโลด
ว้าข่อยเจ้านี่ข่อยมักคักมักแล้วมักอีดี
มากมองใด
รูปได้ว่ามักมองดากนี่ละ
เออ
บ้านไทยใหญ่ขนาดวะ
ไประวังได้เด้อ
อาดล่ะเอ้ยคำเอ้ย
วาย นั่นข่อยว่าเราตัว
ห่วยห่วย
ย่อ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 
โอ้ย
ย่อย่อ
โอ้ย
โอ้ยเลินบ่เราคุ้ยกูโอ้ยเนาะหาแดกมือย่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 อ
โอ้ย เอามันไปนี่ตรวจแม่มันยังไขว้บ้าเนี่ย
อัน คุ้ยตัวนี้คุ้ยถูผูเถิกแม่ตัว
ห่วย มันมีแต่ไขว้ผูกไขว้แม่ท่านเด้
อันนี้คุ้ยกระเทย
ก็เสียอยู่
คุ้ยผูเถิกแม่มันจับอะไร
อาดบาดสอบมันก็บ่หยัดแห้งกว่านี้วะ
เอออันจังมาจังสันจังสี่ตัว
ฮะ
เจ้าเอาคุ้ยไปส่งให้ข่อยเนี่ย
โอ้ยขันเอาไปก็จะไปขาดทิมแล้วซื้อหุ้นเซ็นอยู่นี่แม่โอ้ยบักควายเอ้ย
เออหาจังสันข่อยก็ว่าสิเอาไปขายคานั่นล่ะ
มันอีกสักวันโอ้เนี่ยอย่าเฝ้าเอ้ย เอาสิ
เอาจังไหนครับ
ไปสิเขียนใบสั่งพวกเจ้าสุขู่สุคน
ไปสั่งตี
เนี่ย
ถูกต้อง ฝากเนี่ย
ได้เสียอยู่ตี
ห่วยเสียตัว
โอ้ยเนาะ
สอพ่อโกสุมของแห้งเอาดี
โอ้
อยู่ใส่หลายอยู่หน้างานพุติ
คุณตำรวจคะ
ไม่ยังอีก
เอาผัดกะเพราใส่ไข่ดาวน้ำไม่ฉันได้เด้อค่ะ
เออเอาจักจานล่ะ เอานี่ ใบสั่งเด้อตามนี่ละ
ว่าแล้วกูทำใจมาตั้งแต่ออกบ้านตั้งแต่อุดรแล้ว
มานี่บ้านนี่สู
สั่งมาจังไหนล่ะแอดดี้
ค่าเนื้อบ้านดอนกอย 300ค่าปลาเผาครึ่งตัวร้านยายอน 80ค่ายางพวงนมและเสือโศกเศร้า
เนี่ย เหรอ เนี่ยอหย่าง
ผู้ใหญ่
เดี๋ยว
เสียโศกเศร้า
บ้านเป็นหนีไว้ติ
ฮะ
พากันเหี่ยวเข่าจี
ผู้ใหญ่บ้านเป็นหนีไว้ติ
เดี๋ยว
อย่าง
มันอีหยังเสียโศกเศร้า
เอาเสียร้องไห้อีปอบ
อ่ามึงเลย
ค่าเหล้าขาวร้านโจราเป็ดหนึ่งกัก แล้วก็พร้อมถั่วดินหนึ่งห่อพะนะ โอ้ยเงินบ่มีก็ยังไปสร้างสแต็กก็เนาะปอบเงยเนาะ
เอาคอนเสิร์ตสงสัยมันไปซักยังคือเป็นจังสัน
ก็ยุจังซี่นี่ตำรวจมันถูกดินี่
เมียนอยู่
เอาจังซี่ซะไป
เฮ็ดจังได
กลัวมันใบสั่งอันให้ไปจ่ายค่าปรับบ่แม่นดอกใบสั่งเสียค่าหนีคักๆละเอา
เอาแม่ให้ไผล่ะ
ไปเสียให้มันเด้อสู
เอา
มาได้แท้พากันหิวเข่าสติโยเด
เออ
เร็วเร็วเร็วหอดไปนี่หอดไป
ไปจังไหนมาจังไหนก็ทีมงาน
เอาไปเฮ้า
ไป
รถลากขึ้นแดนถนนคุณก็มาทั้งนี้
หลบเด้อไอ้โคไอ้โคหลบเด้อบ่ค่อยสิไป
เอาฮอดติสำนักงานเพชรลำเพิ่น
เอาหอดแล้ว
เอา นี่แหละครับมองนี่ละสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ
นี่
พากันไปจังไหนมาจังไหนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
อันหมูสันทิมแดนตัวค่ะ
ค่ะ
ทีมแดน
จ้า
ค่ะแดนทีมแดนทีม
แดนมาแต่ทางไหนครับ
อะ
มาแต่ทางไหน
มาตั้งแต่อุดรค่ะ
ค่ะมุฉันเป็นแดนจอนค่ะ
อันซุ่มแจกมาเลยเนี่ยถ้ามันบอกแจกบอกจากงามเนาะปอบมึงเอ้ย พยาบาลทางบอกมุตู่เฝ้าอยู่
อันมาได้ตัวย่ามกับเป็นเงิน
ที่
ไอคอ มูสันเป็นทีมแดนจอนตัวค่ะ
โอ้จอนไปสู่หมองสู่งานเลย
บอค่ะจอนจัด
จอนแบบไหน
จอนจัด
โอ้จอนจัด
ว่ามีวงไหนเอาจากวง
เอามีโทรศัพท์แนวใดก็หัวหน้าติดต่อมา
เอา มาหอดแล้ว ค่ะเดี๋ยวมุฉันสิแต่งตัวแล้วเด้อมันสิหอดเวลาแสดงแล้ว
อัน จังสี่ดอกโคโศก
เออเออเออ
ครับ
อันคือว่าอันทีมเรียนเขาเทงานเพชรลำเพลินว่าสั้น
เออ
อ๋อ
ว่าหัวหน้าบ่ใจคาโต
ห่วยมาสร้างบ้านเลย
วันนี้เขาเลยติดต่อหมูฉันมาเต็ดซอยสันนี่
โอมาแทน
ค่ะ
ห่วยแทนมันเนาะ
แอนค่ะ
มาสามคนแค่เนี้ย
นี่ละ
จ้ะ
เอามา3-4 คนเท่านี้ละ
โอ้ยซ้ำนี่ก็สิมาโซ่เนาะ
เอาตั้งแต่พาสามสามารถเขาเจ้ายังเอินคณะหนึ่งดอกเว้ย
มากะแมนยุ่นละนี่แดนเซอร์มันต้องเต็มเวทีเป็นสิบเป็นเศร้าพุ่นตัวอลังการงานสร้าง
ตอนนี้กับว่ามันว่าของคอยเด้อค่ะเด้อ มูฉันเต้นมาเหมือนแล้วว่าสิเป็นวงน้อยวงใหญ่ว่าต่อไป
เอาสักกับเฝ้าเต้นเฝ้าโซ่เฝ้าไป
ฟ้าแต่งตัวแล้วมันหอดเวลาแล้วนั่นน่ะ
มึงโทรหาหมูหมดไป
โทรเบิดแล้ว
เอาโทรหมดจังไหนอีนั่นคือลังเฟซมาหากูอยู่
เอามาเฟซมาจังไหน
เอาอีแพ้ว่าแหม
เอามันอยู่ใสล่ะปะนี่
อีแพ้ว่า มันมาหอดบันแพงเหล่านี้มันไปตายอยู่ใส่อีแพ้ว่า มึงอยู่ใส่อีหำมึง
โอ้ แม่ม
โอ้ยอีผ้าคนเล่นตับมึงเลยเนาะอีเฝ้าแต่งตัวเจ้าผ้าเพิ่นนั่งเฝ้า
เฝ้าแล้วเร็วท่าเป็ด
เอาเฝ้าเล่นเฝ้าเล่นมันเด็กตัวขนาดได้ล่ำ
ขออนุญาตเวลานอกเด้อค่ะเด้อ
แป้งกับแป้งเย็นปอบต่ำมึง
ฮะ
เอาไอ้นี่ก็ได้โอ้ยเนาะจะเป็นโบเขี
ไอ้โค้ยผู้สันแสดงโลด
เอาเฝ้าเล่นเฝ้าเล่นเสียไหมนะทุกคน
อย่าเผาอย่าเผาอีหามันกูประสันได้แต่งตัวอยู่
โอ้ยฝ้าแต่งเร็วๆมันนั่งฝ้าเยอะ
กูหังมาตั้งแต่ตลาดนัดโคกระบือ
โอ้ยจะเป็นบ่พากันพร้อมเนี่ย เอามาดิเอา
เอาไว้ มาลอกคาบยังอยู่กลางเวทีบัดนี้เอา
นี่หยังคะ
นมมึงมาย่านแท้
เอามาย่ำจังไหนกูถอดซิลิโซนออกเมื่อวานนี้
เอาไปยังคือไปถอดออก
เอาถอดออกตัวนั้นเขาสีดเกินโพด เกินพิกัด
โอ้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเลยจักยังเป็นยังเอาบัดนี้เอาเตรียมแดน แทนที่แต่งตัวมาจากบ้านเด้เดี๋ยวนี้
เอา ข่อยมาตั้งแต่ตลาดนัดโคกระบือพุ่นสีแตงมาจะได้หาเบาน้องมูเขาโทรไปหา
โอ้งานหลายกว่านั้น
แม่นค่ะนี่แหละทิมแดนนั่นมรณะแดนนั่นนะ
โอ้ฟังแต่เสือก็ร้อนละ
ใส่เร็ว
เอาเฝ้าแต่งเร็ว
สุดจังไดบ่คือแมงบงกะเล่นแท้
ๆเบิ่งเอาเด้อพี่น้องไอ้เทียมจอน
โอ้ยใช่ให้กูเนี่ยสู
บางงานบ่เนาะ
อีปอบมึงเอ้ยบ่เบิ่งสุดกับสังขารแต่ของที่แตกลงไป
เอาจะเป็นยังคูออกเอา
คนหังซา
กันนะเอ้ย
เออ
เอาพร้อมแล้วไป
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เอาพร้อมแล้วก็เข้าแสดงตัวข่อยได้ได้ล่ำ
การ์ตูนช่องเจ็ดแท้ฮะนี่
เรื่องไหน
อันเรื่องอันบักสุดไล่ๆจังสิลัน
อาจารย์
พร้อมแล้วเฮ้า
เอาเฝ้าเรียนเฝ้าแล้วเร็วๆตัวข่อยอยากล่ำแล้ว
ขอเสียงกระเทยเนี่ยค่ะ
บ่ค่อยมีดอกกระเทย
บ่มี
มือนี้มีแตะเก๋
แม่นบ่
เอาครับ
ฉันภูมิใจพอใจที่ได้เป็นกระเทยไผ่สิเว้าเยาะเย้ยกระสร้างเธอไว้กระสร้างเธอไว้ป้าคนรัสเซีย สวยแบบอดทน บอกเคยสนละคำคนนินทา บ่สนดอกนะคะ ไผ่สิเว้าละคือไผ่สิว่ากระสังดอกนะเฮาละบ่สนใจอะเป็นกระเทยละมันผิดมองใดอะ
แม่น
เป็นกระเทยละมันผิดมองใดไผ่หลับมาได้กระต่ายโหลดเด้อสัวโลกนี้ต้องการสีสันนะบ่มีหมูสันละก็ลองเบิ่งดูบ้านไหนละบ่มีกระเทยถือว่าเฉยเฉยมาทันหมู่เดี๋ยวนี้ยังออกแม่แปรพันว่าสาวทั้งนั้นกระแตกอยู่โบโบดนตรีหมอลำเบิ่งดูขนาดแดนเซอร์เพชรลำเพิ่นยังเป็นกระเทยเคิงวงหุ่นเด้
แม่นแล้วค่ะ
เปิดวงค่ะ
เป็นกระเทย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 ไผ่สิเว้าเยาะเย้ยกระสร้างเธอไว้กระสร้างเธอไว้มั่นใจ มองใดมวนเฮากับพากันไป สร้างความสดใสบ้านผิดไผ่อยู่บ่ค่ะผิดบ่
บ่ผิดค่ะ เดี๋ยวนี้เขายอมรับเปิดแล้วดอกเตอร์ดอกแตวเขาออกหน้าออกตา
แม่นแล้ว
ฉันเองกับภูมิใจตัวฉันผู้ใดกีดกันกระสร้างเขาสนา
ยังว่า
ไปเที่ยวบอก
กำเมากำเมากระมวลกันเฮฮาไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี้หาเลาะหาสี่กับหมูสันนี่แหละค่ะซื้อเหล้าขาวเลี้ยงผู้เบายังหมอดลำยาก็ออกทาลีลาชีวิตจิตใจกระเทยหมดไปละเลยก็สิบ่มีปัญหาถ้าจะให้เขาเป็นผู้ชาย
ไปเที่ยวหมอแล้ว ผมขอยอมต่อยอมต่อยดีกว่า
วาย
ถ้าจะเอาเขาต้องเอาผัว เอาผัวเนาะเอาผัวเอาผัวยังมา
แม่น
นี่เขายอมรับเบิดแล้วดอกเติงดอกแตวก็ออกหน้าออกตาโยโย่ฉันเองก็ภูมิใจตัวฉันละผู้ใดกีดกันกระสร้างเข้าเถิดนะลูกผัวพ่อได้ก็เอาอย่าเมากระเมากระมวดกันเฮฮาไปเที่ยวบ้านนั่นปนีเต้นหน้าเวทีกับโมฉันนี่แหละค่ะซื้อเหล้าขาวเลี้ยงผู้เบาอย่าหมอดลำยาก็ออกทางทีละชีวิตจิตใจกระเทยหมดไปละเลยก็สิบ่มีปัญหาข้าเสียหายเขาเป็นผู้ชาย
แต่ขอยอมตายละยอมตายดีกว่า
ข้าสิเอาเขาต้องเอาผัว
ถ้าที่เอาแล้วต้องเอาผัว
เอาผัวเอาผัวเอาผัวแม่นบ่ค่ะแม่อุเทศค่ะ
จ้า
ฉันภูมิใจ
ว่าขอได้จะเป็นผู้เจ้า
พอใจที่ได้เป็นกระเทยไผ่สิเมาเยาะเย้ยกระสางเธอกระสางเธอไว้ปากคนรัสเซีย สวยแบบอดทน สั่งสั่งคนละสั่งคนละดูถูกกระเทยสั่งสั่งคนละสั่งคนละดูถูกกระเทย ไปเฮาไป เฮาไปประท้วงกันปะเฮา ไปไปไป
สวดสวดพี่น้องครับขอบ